รับคำชมจากจอมพลป.พิบูลสงคราม ดังที่ได้จารึกไว้ที่โล่เขียนว่า ลูกกระสุนของป.พันหนึ่ง ตกที่ไหน ที่นั่นคือถิ่นไทยนั่นก็เป็นเกียรติประวัติของ กองพันฐานปืนใหญ่ที่1รักษาพระองค์ นี่ก็เป็นวงโยธวาทิตนะครับ ปรับ แต่งรูปขบวนนะเป็นสีธงชาติสลับกันจากกองดุริยางค์ฐานบกนะครับ แต่งเครื่องแบบ เต็มยศของทหารรักษาพระองค์ของกรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์ คือสีน้ำเงินนี่จาก กรมทหารราบที่11รักษาพระองค์นะครับสีแดงคือ กรมทหาร ที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์กองพันที่1นะครับส่วนสีขาวนั้นกองพันที่3นะครับสลับกันเป็นสีธงชาติ ส่วนการบรรเลงเพลงนั้น เป็นการบรรเลงเพลง พญาโศกนะครับซึ่งเพลงพญาโศกนั้นเป็นพระนิพนธ์ของ กรมพระนครสวรรค์นะครับซึ่งได้ทรงบรรเลงไว้ ทรงพระนิพนธ์ไว้นานแล้ว ท่านทรงพระนิพนธ์เพื่อจะเป็นการเดิน ให้กับวงดุริยางค์เดินในขบวนศพ นอกจากนั้นท่านยังได้ทรงพระนิพนธ์เพลงพระยาโศกเช่นเดียวกันในเพลงไทยเดิมนะครับ ซึ่งแต่งเป็นอัตรา3ชั้น2ชั้นและก็ชั้นเดียว นะครับซึ่งในเนื้อหาก็บอกว่าลืมเห็นพระวัยอาลัยพ่อนั่นเป็นเพลงไทยเดิม ส่วนการเดินนั้นนะครับเป็นการเดินท่านกำหนดให้ว่าเป็นการเอามาจาก การเดินสโลมาร์ชแต่ช่วงหลังๆนี้มีการเปลี่ยนนะครับ เป็นการเปลี่ยนการเดินเป็นเปลี่ยนสูงและก็สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารก็ได้ทรงมาปรับเปลี่ยนใหม่ ให้การเดินนั้นสบายสะดวกขึ้นจากเปลี่ยนสูงมาเป็นเดินสืบเท้านะครับ ดังที่ท่านผู้ชมทั้งหลายได้เห็น หลังจากกองดุริยางค์นั้นนะครับผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าริ้ว ขบวนที่2นั้นเป็นริ้วขบวนที่งามที่สุดและก็ยาวที่สุด คือดังที่เรียนให้ทราบแล้วว่าต้นขบวนนั้นอยู่ที่หน้ากระทรวงกลาโหม ส่วนท้ายขบวนนั้นอยู่ที่โรงเรียนราชินี นี่เป็นโรงเรียนในเรือนะครับ ริ้วขบวนนั้นประกอบด้วย5กองพันด้วยกันนะครับ มาจาก กรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์ กรมทหารราบที่11รักษาพระองค์ และก็โรงเรียนในร้อย โรงเรียนในเรือโรงเรียนในเรืออากาศ นะครับนั่นเป็นอีก3กองพันจาก กองพันนักเรียน เราทั้งหลาย ซึ่งในวันที่2ธันวาคม ท่านผู้ชมจะได้เห็นหน่วยต่างๆเหล่านี้มาร่วมในขบวนสวนสนามอีกครั้งหนึ่ง รวมทั้งวงดุริยางค์ด้วยนะครับ นั่นเป็นขบวนทหาร นำนะครับนอกจากนั้นยังปิดท้ายด้วยขบวนทหารตามอีกนะครับอีก5กองพัน ซึ่งตอนท้ายคงจะได้เห็นนะครับ นี่ตรงมุมป้อมเผด็จดัสกร มองเห็น พระบรมมหาราชวัง ผ่านวัดพระศรีรัตนศาสดารามไป เมื่อพระมหาพิชัยราชรถผ่านมาตรงนี้จะเป็นภาพที่สวยงามอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น กลุ่มทหารสามเหล่าทัพ บกเรืออากาศจัดริ้วขบวนเป็นสี่สาย การจัดริ้วขบวนสี่สายนั้นให้คล้ายเหมือนกันกับจัดขบวนพยุหยาตราใหญ่ ดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นขบวนพยุหยาตราโจรมากมาแล้วนะครับการจัดเหมือนกันแต่นี่เป็นคนไม่ใช่เรือ มีนำริ้วนะครับมีประตูหน้าประตูหลังจัดเช่นเดียวกันแล้วก็จัดสี่สายเหมือนกัน สีเหลืองนั่นฐานปืนใหญ่นะครับสีแดงฐานราบ นี่หมู่ธงชัยเฉลิมผลของหน่วย นี่เป็นกลุ่ม สามเหล่าทัพ นี่ขบวนนำนะครับเป็นม้านำริ้วขบวน จากม้านำก็เป็น วงดุริยางค์ สลับเป็นสีธงชาตินะครับ นี่เป็นนักเรียนในเรือนะครับ นักเรียนในเรือนักเรียนร้อยจะเดินนำนักเรียนในเรือเดินตามในเรืออากาศเดินตามหลัง เป็นกองพันที่3ที่4ที่5ทั้งหมด ขบวนทหารนำนั้นมี5กองพันด้วยกัน นี่เขาเข้าขบวนพระอิสริยยศแล้วนะครับ
ที่เห็นเคลื่อนผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคือจ่าปี บรรเลงโดยนายเจตนาปฐมรัตน์และนายนพดลพิพัฒนรังสรรค์ค่ะ และจากกลองคือนายบุญเริ่มสุขเฉลิมศรีและนายชโอดนาคเจริญ ซึ่งต้องทำหน้าที่อย่างหนักทีเดียวนะคะเพราะว่าตลอดระยะทางนั้นใช้เวลาเกือบประมาณ2ชั่วโมงได้นะคะ ที่จะต้อง เป่าปี่โดยไม่หยุดเลยนะคะ
เมื่อกี้นี่เป็นโรงเรียนนายร้อยนะครับมาจากเขาชะโงกนักเรียนนายร้อยจัดนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่1เป็นหลักนะครับ ส่วนนักเรียนในเรืออากาศนั้นผสมกันเนื่องจากว่ามีกำลังพลน้อยกว่า นี่เป็นนักเรียนในเรืออากาศเมื่อกี้นี้ ครับ นี่ก็เป็นทหารนำนะครับ กรมทหารราบที่1จากนั้นกรมทหารราบที่11สีน้ำเงิน อยู่ที่บางเขนนี่เองนะ จากกรมทหารราบที่11รักษาพระองค์ก็เป็น กองพันของโรงเรียนในร้อย นี่ของในเรืออากาศ ท่านจะได้พบกับชุดต่างๆเหล่านี้ในวันที่2 ธันวาคมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็น พระราชพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตน หนึ่งในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ริ้วขบวนที่2เป็นขบวนที่สวยงามที่สุดนะครับ สวยงามกว่าทุกริ้วขบวน และการจัดครั้งนี้เป็นการจัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ที่มองเห็นอยู่โดยรอบนะคะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของนักเรียนเตรียมทหารนะคะ ยืนเรียงเป็นแถว รอบพระบรมมหาราชวังนั้นนะคะเป็นแนวทหารเกียรติยศรายทางเพื่อถวายพระเกียรติค่ะโดยนักเรียนเตรียมทหาร180 นายแต่งกายชุดกองเกียรติยศ จากสวนเจ้าเชษไปจนถึงศาลหลักเมืองนะคะ ชุดเครื่องแบบกองเกียรติยศนั้นก็คือการ แต่งกายเครื่องแบบนักเรียนเตรียมทหาร
นักเรียนเตรียมทหารนอกจากจะเป็นชุด เกียรติยศแล้วยังเป็นทำหน้าที่เป็นชาวพนักงานตีกลองชนะ ในริ้วขบวนที่1และที่2ด้วยนะครับ
ค่ะ
จำนวนนักเรียนเตรียมทหารจำนวน204 นายปฏิบัติหน้าที่เป็นชาวพนักงานแต่งกายชุดสีแดง ทำหน้าที่ตีกลองชนะ
ค่ะ จะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ